Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะเจสซี่สล็อตนั้นเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe ผมหน่อยแล้วกันนะเพื่อนวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนเออก็จะมีบอกว่า จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราหลากหลายเกมเลยนะเพื่อน เออใครสนใจ หรือใครอยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมด้วยเพื่อนนะก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ย ให้มันแตกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนว่าเกมไหนแตกเวลาไหนนะเพื่อนเออวันนี้ก็จะมาเล่นเกมมาจองเวหนึ่งนะเพื่อน ตามโบนัสไทม์อ่ะเพื่อนนะ วันนี้ก็ทุนมาแค่ห้าสิบกว่าบาทนะเพื่อนห้าสิบสองบาทวันนี้สูตรไม่มีมีเทคนิคนะดีนะเออ วันนี้ก็มา ขอเริ่มที่ bet สองไปก่อนเลยเปิดเทอร์โบนะวันนี้เปิดเทอร์โบแล้วก็สิบหมุนไป นะเพื่อน เปิดเทอร์โบแล้วก็สิบหมุนไปนะโอ้ สุดยอด สุดยอดไปเลยลูกพี่สุดยอดไปเลยลูกพี่ดอกนี้โอ้โหมาถึงก็เอาเลย มาถึงก็เอาเลยนะอือหือ สี่สิบสี่บาทเพื่อนๆได้เรื่องเลยนะเออ แล้วมาอีกมาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน โอ้ยสี่สิบแปดบาทเพื่อน สุดยอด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 สี่สิบแปดบาท สุดติ่งกริ่งแมวโบโลยนั้นตรงนี้อ๋อ โอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลยนะเพื่อนแล้วมาอีกสามสิบหกบาทดอกนี้ บึ้ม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 เข้ามาอีกสี่สิบสองบาทโอ้โห ตอนนี้กดแป๊บเดียว เทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้เพื่อนแป๊บเดียวขึ้นมาร้อยกว่าบาทแล้วเออเอาดิ นะเพื่อน เบสสี่ไปเลยปิดเทอร์โบแล้วก็กดกดมือไป กดมือไปนะเพื่อนกดไปเรื่อยนะ แล้วมาแล้วสิบเจ็ดบาทอู้แม่งแตกดีเหมือนกันนะเพื่อน เออ โอ้แล้ววายสองตัวสวยงามแปดสิบสี่บาท มาดิน้องๆมาดิยี่สิบบาทแล้วดอกนี้ไงเบิ้มเข้ามา ยอดหวานปากหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไปเลยนะวันนี้ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะเออเหอะ สุดยอดกำไรมาสามร้อยกว่าบาทแล้วเออเป็นไงอ่ะคิดดูเอาละกัน เอาทุนไปแค่ห้าสิบสองบาทเออคิดดูแล้วเอาเพื่อนคิดดูแล้วกันนะเออ แล้วบึ้มก็มาอีกหรือเปล่านะเออบึ้มก็มาอีกหรือเปล่า หอยอ่ะ อ๋อเหมือนอืมบึ้มก็มาดิ บึ้มก็มาดิ บึ้มก็มาดิอืมบึ้มก็มามาก็เปิดโบหน่อยแล้วกัน ห้าสิบหมุน ดูเทคนิคนี้ไว้เพื่อนห้าสิบหมุนนะเบ็ดสี่เหมือนเดิมนะแต่ต้องเปิดเทอร์โบด้วยนะเพื่อนเออ สุดยอดไปเลยเฮ้ยแรงเงียบว่ะ แรงเงียบหวานเพื่อนเออแรงเงียบหวานน้อง แรงเงียบว่ะเบสสี่นี่เงียบว่ะเฮ้ย โอ้โหมาแล้วจ้ามันมาแล้วมันมาแล้วดอกนี้แหละเออห้าขีดมาเออเหอะ เฮ้ยสุดยอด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 และเหลือร้อยกว่าบาท ยังไงนี่อุ้ย อุ้ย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 เพื่อนเขาฟรีครับพี่น้องเบสสี่ โอ้โหสิบสองหมุน มาดิ อ้าวเพื่อน โอ้โหฟรีในฟรี ยี่สิบสองก็ดียี่สิบสามทียี่สิบสี่ทีเลยมั้งเฮ้ยขอกดรัวๆเลยแล้วกันละเออมาดิ มาดิ bet สี่ด้วยมึง bet สี่ด้วยมึงมาสิบหกบาทแล้วมายี่สิบแปดบาทแล้วดอกนี้ไงเบิ้มเข้ามาอีกเดี๋ยวเออ มันต้องอย่างนี้ฟรีในฟรีอ่ะ เก้าสิบหกบาทดอกนี้โอ้โหเพื่อนเป็นไงอ่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงนะเพื่อนโอ้โหสุดยอด มายี่สิบบาทมายี่สิบบาทนะดอกนี้เออ สเต็งสเต็งสเต็งนะเพื่อนเออสเป็นลาเป็นลาเออโว้ยสุดยอดยังไงดอกนี้ยังไงดอกนี้ เหลือสิบสองหมุนหวานเพื่อนแล้วดอกนี้ไงฟรีอู้ ไอ้เหี้ยฟรีในฟรีสามรอบสามรอบเลยเพื่อนแล้วมา โอ้ฟรีในฟรีสามรอบครับ เพื่อนเพื่อนฟรีในฟรีสามรอบครับพี่ โอ้ย โอ้ย เทคนิคดีๆต้องเอาไปใช้กันนะเพื่อน สูตรไม่มีมีเทคนิคนะวันนี้แล้วก็โบนัสเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมด้วยนะ โอ้โหวันนี้มันแตกดีจริงเพื่อนแต่ได้มาร้อยกว่าบาทเอง นี่ bet สี่นะโหลเข้าฟรีในฟรีสามรอบจริงแต่ว่ามึงแจกน้อยก็ไม่เอานะ ไอ้เหี้ยแจกร้อยกว่าบาทเพื่อนๆถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะเออ โอ้โห มาหน่อยดิเออสวยงามมาแล้วสุดเต็งกระดิ่งแมวไปเลยนะเพื่อนเออดอกนี้มาอีกสิมาอีกสิมาอีกสิ มาอีกสิน้องเออนี่ไงสี่บาทแล้ววายสองตัวมาดิครับ มาดิครับ ยี่สิบเอ็ดบาทเองเหรอ ยี่สิบเอ็ดบาทเองเหรอฮัลโหล ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนเออโอ้โหแล้ว นึกว่าฟรีในฟรีอีกนะ และดอกนี้ได้มาเท่าไหร่แปดสิบสองบาทครับเพื่อนๆอ๋อเฮ้อสุดยอด สุดยอดเป็นไรครับพี่พี่อือหือ มาสามสิบห้าบาทเพื่อนโอ้โห สุดติง นะวันนี้โอ้โห สุดติงกระดิ่งแมวไปเลยนะว่าเออ สุดยอดสุดยอดไปเลยแล้วลูกเพ่ลูกเพ่ลูกเพ่ และ กูขอกดรัวๆแล้วกันเพื่อนถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะเออ สามร้อยสามสิบสามบาทเพื่อนเป็นไงดอกนี้โอ้โห
五倍
เออสวยงามดอกนี้โอ้โหแตกนอกก็ดีแตกในก็ดี <coughs> สูตรไม่มีมีเทคนิคนะวันนี้ <laughs> หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดอกนี้เป็นไงเพื่อน ก็เมื่อคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย ลองทักไปถามก็ดูนะเพื่อนเออ จริงๆหรือน้องๆหนูๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ย อายุต่ำสิบแปดปีนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น พี่ไม่แนะนำไม่เล่นนำตามนะเออ โอเคนะโอ้ยดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบบาทเบิ้ลโอ้โห โอ้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยได้เท่าไหร่ดอกนี้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ต่อสองต่อสี่ต่อหกแปดแปดโอ้โห เออใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามานะเออเจ็ดร้อยสิบสี่บาทดอกนี้โอ้โหนี่ยังยังเพิ่งเริ่มต้นนะเพื่อน ขึ้น bet เลยดีกว่านะ ขึ้นเป็น bet แปดไปเลยนะเพื่อน bet แปดสักห้าสิบหมุนไปนะเทคนิคนี้เอาไปใช้กันดูได้นะเพื่อนเออ เทคนิคนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะเพื่อน มาดิมาดิครับก็มาดิครับคูคูก็มาดิงั้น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  เออนี่แหละมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละไหลอย่างนี้แหละเออ bet แปดอ่ะอืม ผมมาอื้มก่อนละแรงสองแกงก็ดังดังแกงแตงเออ โอ้โห เลยขอโทษด้วยแล้วกันนะ โอ้โหขออีกทีแล้วกันโอ้แล้วดอกนี้สี่สิบบาทครับเพื่อนโอ้โหแล้วมาเจ็ดบาท บึมบึมบึมบะเดิมบึมบึมบะเดิมบึมบึมนะเออ โบ๊ะบะโบ๊ะบะไปเลยนะเพื่อนเออ สวยงามมาแล้วดอกนี้บึ้มเข้ามาอีกสิบหกบาทจ้ะ สุดยอดวันนี้ กำไรมาหนึ่งพันสามร้อยกว่าบาท เอาทุนมาแค่ห้าสิบสองบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆนะเออทุนมาแค่ห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะเพื่อน โอ้โหแล้วดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาอีกโอ้โหหกสิบบาทครับพี่น้อง ได้มาเท่าไหร่ดอกนี้ เป็นไง เป็นไง สองร้อยยี่สิบเก้าบาทเพื่อนโอ้โหดอกนี้ปังไม่ไหว ปังไม่ไหวจริงเบ็ดแปดเนี่ยครับพี่น้องเออ ก็ ใครอยากเล่นหรืออะไรตามผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน แล้วอุ้ยแล้วดอกนี้แดงลูกพ่อ ไอแดงลูกพ่อมันกลับมาแล้วหรือเปล่าสุดติ่งกระดิ่งแมวนะวันนี้เออ โอ้โห สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเมื่อดอกนี้เป็นไงอ่ะสุดปังปานิเย่เลยนะ โอ้โหกำไรตอนนี้เมื่อพันแปดร้อยกว่าบาทและไหลไม่หยุดเลยครับพี่น้องเทคนิคนี้ เทคนิคนี้ไหลไม่หยุดจริงๆหมุนปุ๊บมาปั๊บหมุนปั๊บมาปุ๊บนะเออ เลี้ยงมาอีกเช่นเคยโอ้โหเป็นไงน้องๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โหเบิ่มกันมาอีกดีสวยงามพี่น้อง โอ้โห สุดยอดไปเลยนะเพื่อนๆก็ใครที่ ขอย้ำอีกรอบแล้วกันเพื่อนใครที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วนะ ก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยเพื่อนจะได้มีกำลังใจทำคลิปโอ้ยแล้วดอกนี้แตกแล้วจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเพื่อนดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เพื่อน สองร้อยยี่สิบห้าบาทอือ สุดแต่งไปเลยนะเพื่อนเออ แล้วมาอีกเรื่อยๆมาอีกเรื่อยๆลูกมาอีกเรื่อยๆหรือเปล่ามาอีกเรื่อยๆหรือเปล่าสวยงามมาเลยจ้ะมันมาอีกแล้วไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง เออมาอีกเรื่อยๆมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเลยเพื่อนดอกนี้ เบิ่มกันมา สุดยอด สุดยอดสุดปังสุดปังบานิเย่เลยเพื่อนดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ สอง ร้อยสิบเจ็ดบาทเพื่อนเอ้ยเป็นไงอ่ะ เป็นไงดอกนี้ปังไม่ไหวกำไรตอนนี้มา สองพัน กว่าบาทแล้วเพื่อน เอาทุนมาแค่ห้าสิบสองบาทเท่านั้นเองมาขอขึ้นเป็น bet แรงๆหน่อยดิ bet สิบหน่อยดิเพื่อนน่าจะมี bet สิบกว่าเนาะเออไม่น่าเป็น bet ยี่เลยนะ มันไม่โอเคเพื่อน bet ยี่มันเยอะเกินไปนะผมกลัวมันจะบุ๊บบับบุ๊บบับอะไรอย่างงี้นะเออ ไอ้เหี้ย ตอนนี้กำไรก็มา สองพัน กว่าบาทนะ ก็คือแบบเสียก็เสียแค่ห้าสิบกว่าบาทอ่ะเออข้าวมื้อเดียวเองอ่ะ เออแต่ตอนนี้ได้กำ ข้าวมาประมาณสี่ห้ามื้อหกมื้อได้เลยนะเออเป็นสิบมื้อยังได้เลยกำไรสองพันเนี่ยเออนานเพื่อน และเป็นเบสิกอีกตอนนี้จะแตกดีเหมือนเคยหรือเปล่านะเออมาเรื่อยๆลูกเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดนะขอเออนะเออมาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่ไง มันปากจริงๆเลยเพื่อนๆมันปากจริงๆเลยนะเออ สุดยอดสุดยอดไหมล่ะครับลวกเพเออมาหน่อยมาหน่อยตอนนี้เหลือกำไรพันเก้าร้อยกว่าบาท บ้าไปหรือว่าแล้วบ้าไปแล้วสุดติ่งกระดิ่งแมวนะวันนี้ต้องสุดติ่งนะเพื่อนเออ เนี่ย โอ้โหมาแล้วดอกนี้สามสิบสองบาทแล้วมาบึ้มโอ้โหไม่บึ้มอ่ะ โอ้โห น้ำฟ้าร้องด้วยเพื่อน โอ้โหขอสักสิบหมุนดิลองดูดิว่ามันยังมาจริงหรือเปล่าเนี่ยเออ ขอสักสิบหมุนนะเพื่อนเออมาหรือเปล่าวันนี้โอ้มาแล้วจ้ะ มันมาอีกแล้วเพื่อนฝนตก มาดิน้องๆโอ้โห โอ้โหสุดยอด ไอ้เหี้ยก็จบกันไปที่เรียบร้อยเบ็ดสิบ ไม่มาเพื่อน ขอลดเป็นเบ็ดเก้าแล้วกันนะ ขอสักสามสิบหมุนนี้ผมเลิกแล้วเพื่อนเออสามสิบหมุนนี้ผมเลิกแล้วนะเออ โอ้โหกำไรแม่ง โอ้โหเพื่อนเปอร์เซ็นต์การแตกเนี่ยมันจองแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะวันนี้ เออเป็นไงสุดยอดไปเลยนะเพื่อน โอ้โหสวยงามบ้านลาเปียดปีเลยเพื่อนๆแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยมาหน่อย กูจะเลิกแล้วอีกสามสิบหมุนนี้ ผมจะเลิกแล้วละกันเพื่อนถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็กราบประทานอภัยโทษตรงนี้ด้วยนะเออ ก็ใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกม แล้วก็ เวลาเนี่ยก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน ก็ โบนัสไทม์แล้วก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมด้วยนะเออ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ย ก็ต้องไปดูก่อนนะว่าเกมไหนแตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเออเวลาเท่าไหร่นะเออ ก็เพื่อความแตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อน สุดติ่ง ได้กำไรมา สองพัน กว่าบาทเองอ่ะเพื่อนแต่ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะเออและอุ้ย <coughs> ห้าร้อยกว่าบาทเห็นเพื่อนดอกนี้เป็นไงอ่ะ เป็นไงล่ะครับพี่พี่น้องๆเออ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ตอนนี้กำไรจะสามพันแล้วเพื่อนกำไรจะสามพันเท่านั้นแหละ <coughs> เจ็บคอว่ะเพื่อน
两倍
五条
กำไรมา สองพันหกร้อย กว่าบาทและหนึ่งร้อยสิบแปดบาทและดอกนี้มาสองร้อยกว่าบาท โอ้โหเพื่อนมาว่ะวันนี้มาว่ะ นะสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยเพื่อนเนะ สามร้อยสามสิบบาทดอกนี้โอ้โห ปังไม่ไหวเลย นะปังไม่ไหวเลยจริงๆเพื่อนๆและดอกนี้ยังไงบึ้มเข้ามาอีกโอ้โหไหลดีๆอย่างนี้เทคนิคดีอย่างนี้ สูตรไม่มีมีเทคนิคกันเพื่อนมาดิ เออ โอ้โหก็จบกันไปที่เรียบร้อยกับเบ็ดเก้า สามสิบหมุน ก็ได้กำไรมา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนั้นเพื่อนเออ ก็ทุนมาแค่สามสิบเอ้ยห้าสิบสองบาทเท่านั้นเองเพื่อน เออวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ชมคลิปผมจบนะแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันเพื่อน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะเออ อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเพื่อนนะอัตราการแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะเพื่อนวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย จบโบโจโบโจโจโบโบโบบะบะเจซี่สล็อตนะโอ้โอ้โอ้ยเออเออสุดยอดเลยเพื่อนเออ